สวัสดีครับ ผมปารเมศ วิทยารักษ์สรรค์ ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลกทมเขต1นะครับ วันนี้เราอยู่ซอยวานิช1นะครับ ซึ่งเป็นแหล่ง ค้าส่งของไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเครื่องหนังนะครับ แล้วก็ gift shop ต่างๆ นานา หลังจากที่ผมได้ทำการสำรวจลงพื้นที่มาระยะเวลาหนึ่ง ก็มีประชาชนในพื้นที่ร้องเรียนมาขอให้ทางผมเข้ามาตรวจสอบนะครับ ในประเด็นของเรื่องทุนต่างชาติที่เข้ามาค้าขายในโซนย่านนี้นะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตตั้งข้อสังเกต 3 ข้อหลักๆนะครับ 1. ในเรื่องของแหล่งเงินทุนที่เข้ามา 2. ในเรื่องของนอมินีที่เกิดขึ้น 3. เรื่องของการค้าที่เป็นธรรมนะครับ ข้อแรกนะครับ ในเรื่องของแหล่งเงินทุนก็จะมีการตั้งข้อสันนิษฐานกันไว้ เนื่องจากค่าเช่าที่นี่คนจีน หรือทุนต่างชาติที่เข้ามาอย่างที่เราทราบกันเนี่ยเขาสู้ค่าเช่านะครับจากเดิมเนี่ยหลัก 7-8 หมื่นถึง 100,000 นะครับจนตอนนี้เนี่ยค่าเช่าได้ดีดตัวไปถึง 300,000 ถึง 500,000 บาทนะครับทำให้มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าการขายของ 10 บาท 20 บาทเนี่ยสามารถนำกำไรมาได้หรือเปล่านะครับซึ่งเป็นการตั้งข้อสันนิษฐานว่าแหล่งเงินทุนนี้เข้ามาอย่างถูกต้องหรือไม่นะครับข้อ 2 ในเรื่องของนอมินีคือการที่คนไทยเข้ามาเป็นตัวแทนนะครับในการจดจัดตั้งบริษัท ซึ่งเป็นตัวแทนของนายทุนต่างชาตินะครับซึ่งขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตรวจสอบนะครับซึ่ง ในกฎหมายบ้านเราเนี่ยนอมินีเป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักกฎหมายนะครับจึงเรียกร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาตรวจสอบอย่างเคร่งครัดนะครับข้อ 3 เป็นเรื่องของการค้าที่เป็นธรรมนะครับประเทศไทยเรา ยินดีต้อนรับนะครับและเป็นประเทศที่เสรีต่อการลงทุน นะครับแต่การลงทุนนั้นจะต้องเป็นภายใต้กติกาที่เป็นธรรมนะครับปัจจุบันมีปัญหาหลายอย่างนะครับอย่างเช่นการขายของผิดลิขสิทธิ์นะครับซึ่ง คนในพื้นที่เนี่ยที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน เขาส่วนใหญ่ต้องเรียกว่าส่วนใหญ่นะครับขายของที่ถูกลิขสิทธิ์จึงมีต้นทุนที่สูงกว่าผู้ประกอบการทุนต่างชาติที่เข้ามาขายของแล้วขายของผิดลิขสิทธิ์นะครับจึงตั้งข้อสงสัยว่ามีการจ่ายติดสินบนจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับที่ เพิกเฉยต่อการตรวจสอบหรือไม่นะครับก็ขอให้มีการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยด่วนและตรวจสอบอย่างเคร่งครัดครับ ไหนครับ
ว่าธนาธวานุสรณ์จำได้เลย
ธนาธมา สวนหลวงแต่ว่า
อ๋อบ้านพี่วิโรจน์เหรอฝั่งนั้นเหรอไม่ใช่
สวนหลวง
สวนหลวงเลย
ไม่ใช่ เอาพี่วิโรจน์อยู่แถวสวนหลวงเหรอ
แกอยู่
เดินมาเลยพี่เดินมาเลยเดินมาเลย
เอาอะไรคะว่าจ้าจ้าค่ะ
เดี๋ยวเก็บภาพนิดหน่อยแล้วก็แยกย้ายละ ครับโอเคครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยครับ